ปีนี้นับว่าเป็นปีที่สาหัสทีเดียวเลยนะคะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการถือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ กอง REIT และกองโครงสร้างพื้นฐานนะคะ นักลงทุนคาดหวังว่าจะได้ผลตอบแทนเป็นบวก แต่สิ่งที่เราเห็นในปีนี้ก็คือผลตอบแทน หนึ่ง ปีย้อนหลัง ผลตอบแทน สอง ปีย้อนหลัง กอง REIT ติดลบค่ะ ถ้า สอง ปีย้อนหลังจะติดลบประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขณะที่ผลตอบแทน สาม ปีย้อนหลังก็ได้เพียงเล็กน้อยนะคะ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้เรามาฟังกันนะคะว่าทิศทางไปข้างหน้าของกอง REIT ยังจะน่าสนใจอยู่หรือไม่ สำหรับนักลงทุนที่คาดหวังที่จะได้ผลตอบแทนประจำสม่ำเสมอจากการลงทุนกอง REIT ค่ะค่ะ กองอสังหาริมทรัพย์กอง REIT กอง Infrastructure ของบ้านเรานะคะ หลักๆก็จะมีความนิยมในการลงทุนอยู่ใน สาม โซนนะคะ โซนแรกก็คือการลงทุนในประเทศไทยนะคะ อันที่สองก็คือไทยบวกสิงคโปร์ อันที่สามก็คือกองที่ลงทั่วโลกค่ะ ในส่วนที่ได้รับความนิยมที่สุดก็จะเป็นไทยสิงคโปร์นะคะ เหตุผลหนึ่งก็คือในเรื่องของสภาพคล่องค่ะ เพราะว่าการลงกองทุน REIT ในไทยล้วนก็จะมีปัญหาในเรื่องของตัวสินค้าที่มีค่อนข้างจำกัด แล้วก็เรื่องของสภาพคล่องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนที่มีการผสมผสานระหว่างไทยสิงคโปร์ก็จึงเป็นที่นิยม แล้วก็หลายๆบลจ.ก็จะออกกองทุนในลักษณะเดียวกันในการลงทุนทั้งสองส่วนนะคะ ค่ะ การฟื้นตัวของกอง REIT จึงค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ระบาดของแต่ละประเทศนะคะ ในที่นี้นี่เราจะมาคุยถึงเรื่อง REIT ไทยกับสิงคโปร์เป็นหลักนะคะ สำหรับการพูดคุยในวันนี้นะคะ เพราะว่ามีนักลงทุนที่เข้าไปลงทุนในกอง REIT ประเภทนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ในส่วนของการระบาดของโควิดในไทยและสิงคโปร์อย่างที่เราทราบกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการฉีดวัคซีน พัฒนาการของวัคซีนจะมีผลมากๆในเรื่องของการควบคุมการระบาดนะคะ ในส่วนนี้เราจะเห็นว่าทางสิงคโปร์ค่อนข้างทำได้ดีนะคะ อัตราการฉีดของสิงคโปร์ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ไทยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ยในส่วนของสิงคโปร์เนี่ยเราจะเห็นพัฒนาการที่ทำได้ค่อนข้างดี ดังนั้นการเปิดประเทศของสิงคโปร์ก็จะมีการเปิดที่ค่อนข้างเห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของไทม์ไลน์ต่างๆนะคะ ในส่วนของไทยเองต้องเรียกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังอยู่ในจุดสูงสุดของการระบาดนะคะ แล้วก็ ความคืบหน้าของทั้งสองประเทศ ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีว่าการเข้าไปลงทุน ก็จะเริ่มมีสัญญาณในการกลับตัวของกอง REIT เกิดขึ้นแล้วค่ะ จากสถานการณ์ที่ธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ REIT นะคะ ต้องปิดตัวเพราะว่าสถานการณ์ที่มีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นรายได้หลักของกอง REIT จึงมีรายได้ที่ลดลงเช่นเดียวกัน ซึ่งส่งผลกระทบต่อราคาค่ะ ในส่วนของบลจ. Principal นะคะ ได้ออกความเห็นในเรื่องนี้มาว่าในช่วงนี้ จะเห็นสัญญาณฟื้นตัวที่ชัดเจนของการกลับตัวของกอง REIT จึงมองว่าเป็นจังหวะที่ดีที่เราจะเริ่มเข้าไปสะสมกอง REIT ในช่วงนี้ได้แล้วค่ะ มุมมองนี้เราเชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใน สามถึงหก เดือนข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เข้าไปลงทุนในช่วงนี้ควรจะคาดหวังสำหรับการลงทุนใน สามถึงหก เดือนข้างหน้าเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามาตรการล็อกดาวน์ต่างๆที่จะเริ่มคลี่คลายเราจะเห็นสัญญาณที่ชัดเจนเมื่อเอ่อมีการติดเชื้อโควิดสูงขึ้น แล้วก็ในจุดเป็นระดับที่ค่อยๆลดลงมาในสิ้นปีนี้นะคะ ค่ะผลจากการเปิดเศรษฐกิจใน สามถึงหก เดือนข้างหน้านะคะ อัตราการเช่าของ REIT ที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง เช่น ห้างสรรพสินค้า ค้าปลีกต่างๆ แล้วก็สำนักงาน ก็จะมีอัตราการเช่าที่สูงขึ้นนะคะ ทำให้ ค่าเช่าต่างๆได้รับสูงขึ้นนะคะ ดังนั้น การเกิดประโยชน์ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะ ค่ะ ในส่วนของ Principal เองก็เป็นบลจ.แรกๆนะคะ ที่ทำ REIT ไทยสิงคโปร์ขึ้นมานะคะ ซึ่งกอง REIT ไทยสิงคโปร์ของ Principal ก็จะเน้นใน ไทยและสิงคโปร์อย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และลงทุนในธีม Digital Economy นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย Data Center Logistics แล้วก็ธีม Reopening อย่างเช่น ธุรกิจค้าปลีกต่างๆ ที่จะได้ประโยชน์จากการที่เศรษฐกิจเปิดขึ้นมาหลังจากสถานการณ์โควิดนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของธีมที่เป็น Recovery Play นะคะ เพื่อรองรับสถานการณ์การเปิดเศรษฐกิจค่ะ วันนี้เราจะยกตัวอย่างของหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากการเปิดเมืองนะคะ ถ้าในส่วนของสิงคโปร์ก็เป็น Fraser Centrepoint Trust นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า Suburban Mall สิบ แห่งในชานเมืองของสิงคโปร์ค่ะ ซึ่งห้างสรรพสินค้านี้นะคะ ก็จะขายสินค้าที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน ซึ่งจะไม่ได้รับผลกระทบ มากเท่ากับห้างสรรพสินค้าที่ขายให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ ดังนั้นยอดขายก็จะฟื้นขึ้นมาได้จากการที่คนกลับมาใช้ชีวิตปกติค่ะ อันที่สองก็เป็น REIT ที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ก็คือ ซี พี เอ็น REIT ค่ะ อันนี้เราจะรู้จักกันดีนะคะ เพราะว่าเป็นห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะคะ ซึ่งมีอยู่หลายสาขาภายใต้ ซี พี เอ็น REIT นะคะ ในสถานการณ์ที่โควิดระบาดเกิดขึ้นห้างสรรพสินค้าก็ปิดตัวลงนะคะ ทำให้รายได้ลดลงเช่นเดียวกัน เพราะว่าต้องมีการลดค่าเช่าให้กับผู้เช่านะคะ ในสถานการณ์อีก สามถึงหก เดือนข้างหน้าที่ประเทศไทยจะสามารถกลับเข้ามาในสถานการณ์ปกติได้ ห้างสรรพสินค้าเหล่านี้ก็จะเปิด แล้วก็ทำให้รายได้เริ่มทยอยกลับมาเข้ามาในอัตราปกติที่เคยเก็บได้นะคะ ห้างในส่วนของเซ็นทรัลนะคะ ปกติอัตราการเข้าใช้พื้นที่จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในสถานการณ์ช่วงนี้เป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติ ถ้าใน สามถึงหก เดือนข้างหน้า เมื่อเรามีการ เอ่อ ฉีดโควิด และมี เอ่อ การเปิดบริการได้ตามปกติแล้ว คาดว่ารายได้และอัตราการเช่าก็จะทยอยกลับขึ้นมาในอัตราที่ดีขึ้นค่ะ อันที่สามก็คือ ดิฟ นะคะ เป็นกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมรายแรก และเป็นรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ โดยมีทรัพย์สินโครงสร้างพื้นฐาน โทรคมนาคมได้แก่เสาโทรคมนาคม สายใยแก้วนำแสง และระบบบรอดแบนด์ในพื้นที่ต่างจังหวัด กองนี้ก็จะมีสิทธิ์ในการเรียกเก็บรับรู้รายได้จากการปล่อยเช่าทรัพย์สินเหล่านี้นะคะ ในสถานการณ์นี้ก็มีราคาที่ตกลงไปค่อนข้างมากนะคะ ดังนั้นการเข้าไปลงทุนในช่วงนี้จึงมีโอกาสในการที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้นค่ะ สำหรับนักลงทุนที่คาดหวังจะได้รับผลตอบแทนจากค่าเช่าและเงินปันผลจากกอง REIT นะคะ การเข้าไปลงทุนในช่วงนี้จึงนับได้ว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมของการเข้าไปลงทุนในสถานการณ์ที่ราคายังต่ำอยู่นะคะ และผลตอบแทน หนึ่ง ปี สอง ปียังติดลบอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะถือครองในระยะกลางระยะยาว เพื่อรับเงินปันผลในอัตรา หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ก็นับว่าเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าไปลงทุนในช่วงนี้ค่ะ สำหรับการลงทุน ถ้านักลงทุนอยากจะมีการเปรียบเทียบกองทุนต่างๆ ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาเราได้นะคะว่ากองไหนมีผลตอบแทนเป็นยังไง และมีการลงทุนที่แตกต่างกันยังไงนะคะ เรายินดีที่จะให้ข้อมูลเพื่อให้ท่านได้เปรียบเทียบและเลือกตัดสินใจในการเลือกลงทุนในกองที่เหมาะสมค่ะ สามารถแอดไลน์เพื่อมาคุยกับเราได้นะคะที่ แอท Wealth Republic ค่ะ เรายินดีที่จะให้ข้อมูลและตอบคำถามทุกท่านค่ะ